ต่อไปนะครับ ชาวราศีพฤษภนะ ความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผลกระทบจากความรักที่ดาวดาวพระศุกร์โคจรถอยหลังร่วมกับดาวพระราหูนะครับ ราศีพฤษภเนี่ย ดาวไอ้สามดาวเนี่ยมันไปโคจรยุกยิกยุกยิกอยู่ในภพลาภะ ลาภะคือการขยายตัวออกนะครับ เอ่อ ลาภะหมายถึงเพื่อนด้วยเพื่อนสนิทนะครับ สังคมออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยจะกระทบ ความรักความรักสามอย่างนะครับหนึ่งข้อที่หนึ่ง จะเกี่ยวกับเพื่อนหรือสังคมออนไลน์ กลุ่มกิจกรรม อาจจะมีคนใกล้ตัวหรือเพื่อนที่ ที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะ จากสถานะเพื่อนมาเป็นคนที่สนิทกับเรามากขึ้น นะครับสอง สอง ระวังมุมหนึ่งคือระวังมุมที่มันหลงตัวเอง นะครับ เพราะว่า ภพลาภะแล้วราหูไปอยู่ด้วยพระศุกร์ไปอยู่ด้วยเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เช่นความหลงตัวเองในกลุ่มเพื่อน หรือเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยระวังนะ กลุ่มราศีพฤษภอาจจะมีความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนนะครับสาม ถ้าชาวราศีพฤษภเพิ่งเลิกกับใคร นะครับถ้าราศีพฤษภเพิ่งเลิกกับใคร อาจจะมีคนใหม่โผล่เข้ามาทางโซเชียล แน่ๆในเดือนเมษายนเนี้ยถ้าคุณเพิ่งเลิกคนใหม่เดินเข้ามาเลยในโซเชียล แต่คุณต้องตรวจสอบให้ดีว่าคนนี้จริงจังหรือว่าเป็นภาพลวงตา เพราะในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรร่วมกับราหูไม่มีอะไรดีเลยนะครับไม่ควรไม่ควรจะ ไม่ควรจะไปตกลงปรงใจอะไรรวดเร็วนะครับ